เราจะกินไก่ทอด4 ชิ้น59 บาท
ออยดูแมวนี่ มันทะเลาะกันหรือหยอกกันวะ
ยอ
กำลังถ่าย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกัน นี่ เจ้าลาย เจ้าลายนี่ชื่ออะไรนะที่กำลัง
อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้แต้ม
อ้วนกับแต้มนี่คืออ้วนกับแต้ม เขาทั้งวันเลยหยอกกันแบบเนี้ย รายนี้ไม่มีกรรมการเพราะเราหยอกกันเล่น อ้วนกับแต้ม โอ้โห ไปละ นี่เหลือกรรมการปะเนี่ยกรรมการนั่งเฝ้าอยู่ และไอ้กรรมการนี่ชื่ออะไรเนี่ยออย
มู่หลานแม่
มูหลานโอ้ยตัวนี้มูหลาน จำได้ไหมฮะที่มีคลิปหนึ่งที่แมวตัวหนึ่งทะเลาะกับหมา ทะเลาะเปล่าไม่รู้นะ ทะเลาะเรื่อง เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอะเรื่อง มานั่งดูเขาขับถ่ายใช่ปะ
ใช่
ถังอะ ก็เลยเป็นเรื่องการเรื่องเล็กเรื่องน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันเลยอะ มันมีคลิปอยู่ตัวมูหลาน โอ้มูหลานคนสวยนี่ มูหลานโตแล้วจำไม่ค่อยได้เนาะตอนเด็กๆเขาก็จะเอ็นดูอีแบบเนาะ
แต่มู่หลานจำได้คือหางเขาจะยาว
พอ ใช่ไม่ขอด ถ้าตัวอื่นจะขอดมาก
แม่ดูว่ามันเล่นในกรงรางแล้วนะ
อะไรนะ
นั่นน่ะเล่นบนกล่องรางแล้ว
กองลังไหน
นั่นน่ะสีม่วง
อ๋อ วิ่งรอบบ้านเลยอ่ะแต่มู่หลานทำไมไม่เล่นนะวันนี้ดูซึมซึม
ไม่มู่หลานไปนี่แล้วเขาไม่เล่น
ล่ะ แต่ตอนเด็กๆเขาก็เล่นใช่ไหม
อืม
เนี่ยมันนั่งดูเหมือนแมวใจสั่นอ่ะอยากหรือว่าอยากเล่นกับเขา อยากเล่นกับเขาก็ไปเลย เนาะ เนี่ยนั่งเฝ้า เท้าอยู่เนี่ย มูหลาน มูหลานเงยหน้าขึ้นมาดิ โอ้ยลืมดูอาหารทอดเลยออย
อะไรแม่
อาหารที่ออยทอดยังมีอีกใช่ปะ
มี
ยังทอดไม่หมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูอาหารทอดด้วย มูหลาน นึกว่ามูหลานไม่สบายสิ แป๊บหนึ่ง เขาชอบตามเท้าอ่ะ พอเราเลื่อนเขาก็เลื่อนตาม มูหลาน อือหืออือหือ อือหือมูหลาน ตัวลายเหมือนปลาชะโดเลยอ่ะโอ้โหมูหลาน ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ